สันติชี้บิ๊กป้อมเหมาะเป็นนายกมากกว่าบิ๊กตู่ 10 มกราคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่า ในเดือนมกราคมนี้จะมีการประชุมพรรคพลังประชารัฐ และประกาศให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคซึ่งจะกำหนดวันประชุมภายใน 2-4 วันนี้ โดยจะชูให้พลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงคนเดียว เพื่อให้พรรคประสบความสำเร็จ และเกิดความมั่นใจกับประชาชน แต่ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคและในพรรคขณะนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งนี้ยืนยันว่าพลเอกประวิตรจะรับตำแหน่งนี้ เพราะเป็นหัวหน้าพรรคและได้ทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองมาตลอดชีวิต หากกรรมการบริหารพรรคเห็นว่าพลเอกประวิตรเหมาะสมเพื่อจะพัฒนาบ้านเมืองด้วยการเป็นเบอร์หนึ่งนำพาการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจความมั่นคงความอยู่ดีกินดีของประชาชน ดังนั้นพลเอกประวิตรจะไม่รับตำแหน่งนี้ได้อย่างไร เพราะได้เสียสละเพื่อชาติมาโดยตลอดแล้วเมื่อถามว่าพลเอกประวิตรเหมาะสมที่จะเป็นนายกคนต่อไปใช่หรือไม่ นายสันติกล่าวว่าใช่ เมื่อถามย้ำต่อว่าแสดงว่าพลเอกประวิตรเหมาะสมเป็นนายกมากกว่าพลเอกประยุทธ์ใช่หรือไม่ นายสันติกล่าวว่าใช่ท่านเหมาะมากเพราะเป็นทหารและยังมีความรู้ด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้คือมีความสามารถในการใช้คนทำงานแต่ละภาคส่วน เช่นการบริหารจัดการน้ำ การจัดการที่ดินซึ่งต่างประสบความสำเร็จ เมื่อถามถึงการเปิดตัวของพรรครวมไทยสร้างชาติหวั่นไหวหรือไม่ นายสันติกล่าวว่าไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวใดๆ เนื่องจากในอนาคต เมื่อใครทำดีก็ต้องทำให้ดีมากกว่า ขณะที่การส่งผู้สมัครสสอาจจะชนกันในบางพื้นที่ก็ชนกันทุกพรรค และก็เป็นเรื่องของการเมือง หากหลีกให้การประชาชนจะยอมรับได้หรือ ประชาชนก็ไม่ได้เลือกตัดอำนาจประชาชน ดังนั้นสู้เต็มที่ในทุกเขต ยืนยันไม่มีการดีลพรรคพี่พรรคน้อง ให้หลบกันในแต่ละพื้นที่อย่างแน่นอน ทางนี้การที่สสจะย้ายพรรคเชื่อว่าทุกคนมีวุฒิภาวะ ถึงแม้พรรคจะเช็คลิสต์บัญชีรายชื่อล่าสุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะคนจะไปไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ในฐานะเลขาพรรคก็จะต้องทำหน้าที่หาคนใหม่ที่ดีกว่า มาสำรองไว้เพราะพรรคก็หาคนที่มีความตั้งใจมาสำรองไว้เป็นหลักประกัน ดังนั้นสสที่จะย้ายไปย้ายมาต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เมื่อถามว่าจะมีการจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่นั้น นายสันติกล่าวว่าหัวหน้าพรรคของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน ฉะนั้นจะไปรังเกียจสสต่างพรรคไม่ได้ เพราะประชาชนได้เลือกเข้ามาแล้ว และตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับพรรคใด รอให้ประชาชนได้เลือกตั้งก่อน โดยเฉพาะเลือกพรรคพลังประชารัฐให้มากๆ หากเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งเกินครึ่งก็ไม่มีความจำเป็นต้องจับมือร่วมกับใคร และเดินหน้านโยบายของพรรคอย่างเต็มที่ต่อไป ซึ่งเตรียมเปิดนโยบายพรรคในเร็วๆนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ